นิทานเรื่องนกกากับหงส์ ในลำธารใสสะอาด ซึ่งเป็นที่อยู่ของหงส์ขาวฝูงหนึ่ง พวกหงส์พากันดำผุดดำว่ายด้วยท่วงท่าที่สง่างาม ทำให้นกกาดำตัวหนึ่ง ซึ่งเกาะบนกิ่งไม้ใหญ่ริมลำธารเฝ้ามองดูฝูงหงส์ด้วยความอิจฉา มันคิดไปด้วยความเขลาว่า การที่หงส์มีสีขาวสวยงามได้นั้น คงเป็นเพราะหงส์ว่ายอยู่ในน้ำตลอดวัน ถ้าอยากจะมีขนสีขาว มันก็ต้องว่ายน้ำให้ได้อย่างหงส์ แล้ววันหนึ่ง นกกาจึงเอ่ยปากขอร้องหงส์ให้ช่วยสอนมันว่ายน้ำ ข้าคงสอนท่านไม่ได้หรอก เพราะธรรมชาติของท่านไม่ได้อยู่ในน้ำ ถ้าท่านฝืนลงมาในน้ำ ท่านอาจจะตายได้ด้วย หงส์บอก แต่ทว่านกกาอวดดีกลับคิดไปว่า หงส์พูดด้วยความอิจฉา ไม่อยากให้มันมีขนสวยเทียมเท่าหงส์ มันจึงโผล่บินลงไปในลำธารนั้น เพื่อว่ายน้ำตามลำพัง โดยหลงลืมไปว่าตัวมันว่ายน้ำไม่เป็น ด้วยเหตุนี้เอง สัตว์ปีกอย่างนกกาจึงต้องมาจบชีวิตลงอย่างง่ายดาย กลางสายน้ำในลำธารแห่งนั้นเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราควรรู้จักความสามารถและข้อจำกัดของตัวเอง และพัฒนาสิ่งที่เหมาะสมกับตน